าง จับปกขึ้นมาด้านที่ไม่มีกาวค่ะแล้วเราก็ขีดกลาง เพื่อหากลาง เราก็จะได้เป็นเห็นไหมคะ เป็นสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมเนี้ยแสดงว่าเราจะติดไว้ที่ตรงคอหลัง คราวนี้พอมาดูตัวเสื้อ ตัวเสื้อเราสามารถเย็บต่อไหล่ได้เลยค่ะ เย็บต่อไหล่ต่อไหล่แล้วก็ต่อตะเข็บข้างค่ะแล้วก็รีดแบตะเข็บโค้งค่ะ เมื่อเสร็จแล้วปั๊บเราก็จะจับ เอาตัวคอเสื้อที่เป็นตะเข็บเจอกันเพื่ออะไรเพื่อเราจะแบ่งกลาง จับพับแบ่งกลางค่ะแล้วเราก็ขีด เป็นสามเหลี่ยมเหมือนกัน เราก็จะได้ คอหลังแบบนี้ นะคะนี่คือการเข้าฮาวาย เสร็จแล้วเราจะเอาตัวนี้ค่ะตัวเสื้อขึ้น ตัวเสื้อคือด้านถูก ด้านถูกคือด้านที่ไม่มีตะเข็บ เราก็จะเอาปกตัวนี้ลงด้วยการเอา ปกที่เรารีดอย่างนี้ เอาชิ้นล่างอันนี้คือปกล่าง มาวางไว้ตรงกลางให้เจอกัน จากนั้นเราก็เข็มหมุดกัด เอาที่เป็นรอยพับขึ้น แล้วเราก็กัด กัดให้คอเสื้อตรงกัน เสร็จแล้วตรง คอเสื้อ ตรงนี้พี่ลืม ตรงนี้จากคอเสื้อที่เป็นเส้นกดรอยเส้นแรกเราจะมีการเว้นเข้าไปจำได้ไหมคะ ตรงนี้เว้นเข้าไปเท่าไหร่เราต้องดูต่อจากแพทเทิร์น ว่าเราเว้นมากี่เซน แล้วเราก็จุดไว้ เสร็จแล้วเราจะ